กราบสวัสดีสมาชิกทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วให้กดไลค์ให้ด้วยนะคะ การกดไลค์คือการให้กำลังใจนะคะ แก่แอดบีด้วยจ้ะ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดกับแนวทางของเราเด้อ นิเคอิเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ นะ เราจะลงให้เหมือนเดิมนะ ก็จะให้ทุกคนนะคะวิ่ง วิ่งศูนย์รูดสี่วินห้าสองแปดหกนะคะ จับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะเจาะให้เป็น สี่หก ศูนย์ห้า สองแปดนะคะ แล้วก็เลขสามตัวจะเป็นห้าแปดสอง สี่หกศูนย์ วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็นสี่เด้อจ้ะ ต่อมาจะเป็นจีนเช้านะคะ จีนเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ วิ่งศูนย์ รูดสาม วิน สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด จับมัดกันนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะเจาะให้เป็น สามแปด สี่ศูนย์สี่ หนึ่งเจ็ด เลขสามตัว สามศูนย์แปด สี่หนึ่งเจ็ด วิ่งบนรูดล่างนะคะ ตัวเดียวให้เป็น สามนะคะ ต่อมาฮังเส็งเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ จะให้ทุกคนนะคะวิ่งหนึ่ง รูดสอง วิน สาม สี่ ห้า หก จับมัดกันให้หมดนะคะ จะได้เด่นสองตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะเจาะให้เป็นสองหก หนึ่งสาม สี่ห้า เลขสามตัวจะเป็นสี่เอ้ย สาม สี่ ห้า สอง หก หนึ่ง <coughs> แล้วก็วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวนะคะ ให้เป็นสองนะคะ ตัวนี้นะ แล้วตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเลขชุดนะคะ เจาะชุดนะคะ สมมุติว่าเราได้เลขศูนย์มานะ เลขศูนย์ ให้เราดูตารางนี้นะคะ และถ้าเราได้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งจากไหนก็แล้วแต่นะคะ ให้ทุกคนมาจับวิน ไอ้จับตัวนี้นะ ถ้าได้เด่นสองนะคะ ให้ทุกคนมาจับตัวนี้นะคะ เด่นสามให้ทุกคนมาจับตัวนี้ เด่นสี่ให้ทุกคนมาจับตัวนี้นะคะ แล้วก็หาเลขที่มีเลขสี่ก็คือ สามสี่ สองสี่ หนึ่งสี่ ศูนย์สี่ นะคะ จะประมาณนี้นะคะ หรือเราชอบจับเองในกลุ่มนี้นะ สมมุติเราได้เลขสาม ได้เลขสามแต่เราอยากจับไม่รูดนะไม่รูดตัวแบบนี้นะเพราะมันน้อยนะคะได้เลขสามมา ให้เราจับแบบนี้ก็คือศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม สี่ สาม เจ็ด อะไรแบบนี้นะคะ ก็เข้าใจตรงกันนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้ แอด บี ด้วยนะคะและถ้าใครสนใจเสื้อยืดของ แอด บี นะนุ่มนะคะใส่สบายแน่นอนนะคะ ตัวราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะส่งฟรีนะคะส่งฟรีก็ให้ทุกคนกดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แอด บี จะวางลิงก์ไว้ให้นะคะกดใต้คอมเมนต์อุดหนุน แอด บี ได้นะคะ มีสีชมพูสีขาว แล้วก็สีขี้ม้านะคะมีอย่างละสามตัวนะคะ ก็ช่วงนี้ แอด บี ไม่ค่อยมีรายไม่มีรายได้อะไรเลยก็เลยขอมาขออนุญาตสมาชิกทุกคนนะคะ จำหน่ายเสื้อยืดนะคะใส่สบายนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีจ้า